สวัสดีครับ พี่น้อง เฮียอัฐมาอีกเทื่อนึงก็อยากกราบขอบพระคุณครับ พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ ที่เป็นกำลังใจให้ช่องกาฬสินธุ์ง่วนเชียง กด subscribe ให้จนได้แสนไลค์เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องจังใดกะเฮียอัฐกับทีมงานกาฬสินธุ์ง่วนเชียงทุกคน ได้แรงผลักดันจาก กำลังใจพี่น้องก็จะนำเสนอรถ มือสองสภาพดีๆรถราคาถึกๆสภาพโดนๆให้พี่น้องได้เลือกได้ชมกันครับจังใดกับฝากกดติดตามกดไลค์กันเป็นกำลังใจให้ทีมงานกาฬสินธุ์ง่วนเชียงทุกๆคนครับพี่น้องฝากไว้น้ำด้วยครับกับช่องกาฬสินธุ์ง่วนเชียง Channel ครับต่อไปกะ เป็นโล่ทอง1 ล้าน sub ครับพี่น้องกะอยากให้พี่น้องได้ติดตามได้เบิ้งรถถึกๆได้เบิ้งรถงามๆจังใดจะฟ้าวเอามาสร้างคอนเทนต์ม่วนๆดีๆ ให้พี่น้องได้เบิ้งได้ชมกันกะทีมงานทุกคนกะขอบคุณหลายๆ อีกเทื่อนึงครับกับ ช่องกาฬสินธุ์ง่วนเชียง Channel นี่กะเป็นกำลังใจอย่างสูงเลยครับพี่น้องกราบขอบพระคุณ FC ทุกๆคนครับจะพยายามเฮ็ดคอนเทนต์ที่ดีๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับจังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ขอบคุณครับ